การวันนี้แบบว่ามา เรียกว่ามาพร้อมเคลียร์ทุกอย่างเรื่องราววันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับในรายการ
ก็เรียบร้อยดี ดีค่ะ
อ่ะพี่การถามเรื่องลูกก่อนวันนี้น้องเสือกลับมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็มีความสุขดี <laughs> ตอนนี้ก็โอเค
อืม
เขาก็ ยังไปมาอยู่อะนะคะ
อืมถามลูกชายไหมคะว่าอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาต้องกลับมาหาเราแล้วล่ะ
ไม่ มันกลับมาเพราะว่ามันเป็น จริงๆมันไม่ได้กลับนะวันนั้นนะแต่ว่ามันเป็นเหมือน feel แม่ลูกอย่างเงี้ย อยู่ดีๆก็กลับมาโดยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย โดยไม่มี เหตุผลหรือเงื่อนไขอะไร
อืมตัวเขาไม่ได้แจ้งหรือติดต่อเขามาก่อนใช่ไหมตอนตอน
ไม่ไม่
วันวันนั้นเป็นวันอะไรคะพี่อาพี่การ
วันนั้นเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดต้องขึ้นศาลเยาวชนใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วก็คือ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การก็ เรียบคือน้องเขาก็มากราบขอขมากันทั้งสองคนแล้ว แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วพอศาลลงลงบัลลังก์ไปอ่ะ ก็กำลังจะกลับแล้วใช่ไหมคะ เพราะศาลก็นัดอีกวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา แต่ว่าอยู่ดีกันก็ไปกอดน้องกวาง แล้วก็บอก กระซิบน้องกวางว่า วันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอกวางเขารู้เหตุผลเขาก็ปลอบกันอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นดีกัน
อ
อืม
ื มเราดีกันอย่างนี้แล้วเรื่องคดียังไง
ก็เดี๋ยวถอนให้หมดนะคะ
ก็คือ
อ๋อ
อ๋อก็คือพี่การใจอ่อนถอนคดีหมดคดี
ตั้งใจถอนจะเคลียร์ทุกอย่าง
ถอนหมดค่ะ
กี่คดีคะพี่การคะ
อ๋อ
ประมาณสี่มั้งคะ
ของกวางกับของเสือใช่ไหม
ของกวางนี่น่าจะสอง ของน้องเสือน่าจะสี่มั้งคะ
ก็คือพี่การก็คือจะถอนทั้งหมดเลย
ถอนทั้งหมด
ตอนนี้
ก็คือถอนทั้งหก
อันอันนี้อันนี้
หกคดี
มองประมาณเดี๋ยวนะ กวางน่าจะสองเสือน่าจะสี่อะไรค่ะ
อันนี้ยัง
สี่หรือห้าไม่รู้
อันนี้ถอนแล้วใช่ไหมคะ
จำไม่ได้ กำลังจะไปถอนค่ะ ประมาณไม่วิกนี้ก็วิกหน้า
อ่า
จริงๆพี่การย้อนกลับไปจำวันแรกได้ไหมครับ
แต่ว่าโทรบอกตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแจ้งไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ แจ้งไปแล้วว่า อันเนี้ยเดี๋ยวการจะถอนหมด ให้เขาเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
วันที่ลูกมาขอขมาคือเขาทำยังไงกันบ้างคะก้มกราบหรือยังไงคะพี่
ไม่ไม่เราขอตอนนั้นอยู่ศาลใช่ไหมคะ เขาก็มานั่งกราบตรงตัก
จริงๆนะวิณวินาทีนั้นด้วยความที่เป็นแม่เราเราไม่ได้เจอลูกนานเราไม่ได้คุยพอเขามาก้มกราบตรงตักเรา ความคิดหรือว่ามีการพูดอะไรออกไปไหมครับ
ความคิดของการคือวันนั้นไม่ตอนนั้นคือไม่ได้รู้สึกอะไรคือรู้สึกแต่แบบไม่ใช่อ่ะนึกออกปะแต่พอแบบว่า มีกันอยู่เหลือแค่พ่อแม่ลูกเนี่ย มันถึงจะเป็นความรู้สึกจริง คือที่ผ่านมาขึ้นศาลเลยไม่รู้กี่รอบเนี่ยเขาให้อยู่คนละห้อง
อืม
อ่า
อ่า
พออยู่คนละห้อง มันก็ไม่ได้มี feel ที่เห็นหน้าลูก มันก็จะยิ่งโมโหเข้าใจปะ
อ่าอ่า
เอ่อการก็บอกไปแล้วว่า
อืม
ทำไมศาลไม่ให้
เจอก่อน
แบบ
เจอกัน
มันอยู่ในห้องเดียวกันอะไรแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้เดือดกัน
อืม
อืม
ทางนั้นก็โกรธทางเราก็โกรธว่าแบบถ้าเกิดแม่กับลูกพ่อแม่ลูกเจอกันมันก็ต้องมีอะไรที่มัน ซอฟใช่ป่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนนี้น้องเสือกับน้องกวางคือกลับมาอยู่บ้านเนี่ยค่ะพี่กัน
ยังไปไปมามาค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นคือเคลียร์ใจกันยังไงบ้างพี่การพอเจอหน้าลูก
อืม
พอพอพอก้มกราบเสร็จแล้วเรามีคุยอะไรกับลูกไหมครับ
แล้วอะค่ะ
ก็ น้องกวางเขากับน้องเสือก็พามากินข้าวกวางเขาเลี้ยง
อืม
<laughs> แล้วก็ ก็ขอโทษกันทั้งสองฝ่ายน้องเสือน้องกวางก็ขอโทษกันกับเสกเสกกับการก็
อืม
ก็บอกขอโทษลูกเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ปรับความเข้าใจกัน
อืม
อืม
ทั้ง
หลังจากที่เราสู้คดีมาพี่การคิดว่ามันจะมีภาพวันนี้เกิดขึ้นไหมครับตอนที่เราระหว่างเราสู้คดีมา ภาพที่ลูกมาขอขมาเรามาเราคุยกับ
เขาเขาก็มากราบเฉยๆแต่ว่าคือถ้าคือมันเป็น ถ้าเป็นคำสั่งศาลยังไงก็ไม่มีนึกออกปะ
อ่ะเข้าใจ
มันต้องเป็นจากตัวเองอ่ะคือถ้าสมมติศาลบอกให้กราบสำหรับการอ่ะไม่ได้คิดว่าอะไรเลย
อ๋อ เออ
แต่พอดีพอศาลลงบัลลังก์ปุ๊บอย่างเงี้ยกำลังจะกลับไปกอดกวางไปอธิบายว่าเรื่องวันนั้นเหตุเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นแหละคือเป็นความรู้สึกจริงของทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ย ก็เลยดีกันโดยไม่ต้องมีคนกลางอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือเหมือนได้เปิดใจกัน
ใช่ใช่
อืม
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 จริงๆเรามีคำมั่นสัญญาให้กับลูกเราไหมว่าอะไรยังไงบ้างเพราะว่า เราก็ได้ยินฝั่งพี่การให้ข่าวตลอดเวลาอย่างเงี้ยพี่การได้มีบอกลูกไหมให้อภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ให้อภัยการอโหสิกรรมให้ลูกทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ขออโหสิกรรมลูกด้วยเพราะการก็ต้องทำผิดมันทำผิดทั้งคู่อะแหละ
อืม
ไม่มีใครถูกทั้งทั้งหมดไม่มีใครผิดทั้งหมดมันก็ทั้งสองอะแหละ
อืม
อืม
อืม อันนี้คือน้องกวางกลับมาอยู่บ้านแล้วเสือ
ยัง
ยังยังค่ะก็ไปมาอยู่
เขาจะกลับมาอยู่
อืม
มีแผนเออมี
คะอาจารย์
น่าอีกสักระยะหนึ่งประมาณสักสามเดือนค่ะเพราะว่าเขาเช่าคอนโดอยู่แล้วเขาก็ทำงานกัน
แผนมี
อื
แต่ตอนนี้น้องเสือเขาก็มาเล่นคอนเสิร์ตละอย่างเงี้ย
ม มีมีถามลูกไหมช่วงที่แบบหายหายไปแบบลูกกินอยู่ยังไงความเป็นอยู่ยังไงอย่างเงี้
อืม
การไม่ได้ติดต่อลูกเลยติดต่อไม่ได้
ยพี่การ ไม่หลัง
อืม
หลังจากหลังจากที่
ตอนที่เจอกันนะคะพี่การ
ตอนที่เจอกันรอบเนี้ย
อ๋อ ก็คุยกันทุกวันค่ะ
เออในความเป็นแม่เป็นห่วงไหมฮะ
แล้วได้
เป็นห่วงสิคะการก็จะสั่งอาหารไปให้ตอนที่เขาอยู่แต่ตอนนี้เขาแบบคือทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างพอวันนี้กลับมาแล้วความเป็นแม่เราเปลี่ยนไปเยอะไหมจากวันนั้นที่
เข้าใจมากขึ้นไหมคะพี่การ
เออ
อืม
ยังไงบ้างครับผม
ก็ต้องปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กันทั้งคู่หรอก คือตอนเนี้ยมันมันก็เพิ่งแบบว่า สดสดร้อนๆใช่ป่ะ ทั้งสองฝ่ายก็ต้องพยายามเข้าหากันทีละนิด อย่าไปเร่งไง
อืม
อย่าไปเร่งความรู้สึกหรือความคิดความอ่านอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไปเร่งมันก็เป็นไปตามธรรมชาติ
อืมแต่จากเมื่อก่อนนี่คือพี่การนอนร้องไห้ตลอดตอนนี้คือ
ไม่ร้องแล้ว
อืม
นอนยิ้ม
ยิ้มแทน
นอนยิ้ม
นอนยิ้ม นอนยิ้ม
ทางทางทาง
จริงๆจริงๆในส่วนตัวของพี่การคือพอลูกกลับมาแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหนเพื่อให้ครอบครัวเหมือนเดิม
ก็เปลี่ยนแปลงไม่ไม่เป็นคนขี้เหวี่ยงอะไรอย่าง
อ่า
อ่
อื
เงี้ยเออ
า
ม
คือคือปรับปรับคนละครึ่งกับลูกอะเนาะ
ใช่ใช่
อย่างอย่างภาวะอารมณ์เรามันยังมีปัญหาอยู่ไหมคะพี่การเรื่องกินยาหรือว่าเรื่องอะไรอย่างนี้
อืม
การก็เลิกกินซึมเศร้ามาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
หมอไม่เห็นจ่ายให้
มันมันต้อง
<laughs> ก็แปลว่าหายเพราะว่า
หรือว่าเราดีขึ้น
เพราะว่าการน่ะมีหมาแฮร์รอดไง
เอา
มันตามติดไง
อ่า
<laughs> มันก็เลยทำให้แบบไม่ร้องไห้
ต้องไป
อ่าอ่าเขาไม่ตามพี่เสกแล้วครับให้เราตกลงตามพี่เสก
อ่า อ่า
เปลี่ยนมาตามพี่การแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว
อืมแต่คือ
แล้วกับพี่เสกได้คุยไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างพอหลังจากที่สถานการณ์ครอบครัวมันดีขึ้นลูกกลับมาอะไรเงี้ย
พี่เสกเหรอคะพี่เสกเขาก็ดีใจเขาก็
อืม
คือเขาก็ไม่คิดไม่ฝันคือตอนวันนั้นที่ออกจากที่กำลังจะออกจากศาลกันว่าการกลับแล้วนะคะศาลยกมือไหว้จะออกไปค่ะยังไม่ได้เซ็นรายงานเลย
เออ
แกก็เลยเดินมาคือคือกันไม่เอาไม่โอเคคือไม่ดีกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยพอกลับมา เพื่อเซ็นรายงานใช่ไหม แล้วศาลก็อ่ะนัดอีกทีนึงแล้วการไก่เกลี่ยวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา แล้วก็เซ็นเรียบร้อยกันหมดศาลก็ลงบัลลังก์กลับไปละ
อืม
ก็เหลือแต่พ่อแม่ลูก
อืม
แต่ก็เลยการก็ไปกอดน้องกวาง
อืม อืม
อืม
แล้วก็คุยบอกอธิบายไปว่าวันนั้นสาเหตุอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อื ม
แม่อยากจะบอกกวางแต่เนี่ยคือเรามีเหตุผลเรามีอะไรเงี้ยพอเขาฟังเขาก็เป็นห่วงเราเขาก็ดีอย่างเงี้ยเขาบอกว่า แม่ ให้เดี๋ยวกวางหาหมออ่าจิตแพทย์อะไรให้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเขาคอยถามแขนหลุดเป็นเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยไหล่หลุด
อืม
อะไรคือเขาคอยเป็นห่วงอืมแล้วก็พาเรามาจับมาจูงมือเราเดินลงมาจากศาลแล้วก็ไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆพี่การมีร้องไห้มากับการที่เขาแม้เขาจะไม่คุยกับเราเลยแต่เขาก็ติดตามข่าวสารแล้วก็มาจับเนื้อต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยเรามีร้องไห้มาณวินาทีนั้น
อืมมีแต่ยิ้มดีใจ
อืม
อืม
แล้วก็ก็จูงมือเขาไปอย่างมีความสุข
มันเป็นความ
อืม
ปลื้มใจในในจังหวะนั้นใช่ไหมพี่อะไร
ใช่กวางใจดีมากเลย
เออ
เออ
อ่ะแล้วเสือล่ะครับผม
น้องเสือได้พูด
ได้เคลียร์ใจกันยังไงบ้างเพราะของเรื่องราวของเสือค่อนข้างที่จะหนัก
เสือก็ เสือเขาก็ น้องเสือนี่ อ่ะยังไม่ใจดีเท่ากวางนะ
อืม
อืมเขาเป็นผู้ชาย
เออ ใช่ใช่เพราะว่า คือ กวางเขารู้เหตุผลแล้วไงเพราะว่าการการคุยใช่ปะล่ะแต่ว่าของน้องเสือเราจะค่อยๆเป็นค่อยไป
อ่า
ทั้งสองคนแหละค่อยๆเป็นค่อยไปยังไม่เร่งรีบ
อะอย่างเสือเองก็จะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องพี่การต้องเคลียร์เยอะไหมคะเพราะว่าก่อนที่เสือจะเข้ามาก็จะมีเรื่องของแหวนบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยพี่การ
อืม
เอาคืนไปหมดแล้วไง
อืม
เออ
อืม
เอาคืนไปหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าที่การไปเอามาก็อยากจะให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นจริงๆคนส่งมาให้การดู การก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาอยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงไปเอา ไม่งั้นเสกก็ไม่เชื่อการก็หาว่าคนส่งมาเงี้ย
อืม
การมาบอกเสกก่อนใช่ป่ะนี่มันเป็นอย่างนี้นะถ้าสมมติว่าส่งแต่รูปให้เสกดูเงี้ย แกก็ต้องเอาตัวจริงมาให้ดูเพื่อที่จะพิจารณาว่า มันเป็นยังไง
ไม่มันมีก่อนว่าเออ เอาขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะดีมหรือว่าแจ้งความพิการด้วยบอกว่าเออไปเอาบัตรประชาชนเขาไปเอาแหวนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การโพสต์ก่อนนะก่อนเขาไปแจ้งความว่า
เออ
เนี่ยของนี้มาเอาได้ละของ เออ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีเรียกไหมคะหรือว่าเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งผู้เห็นบอกว่าเอาพาเสือไปด้วยเนาะ
เขาไปแจ้งแต่ว่าการไปแจ้งก่อนไว้แล้วไงก็พอการไปเอาของบัตรประชาชนกับแหวนมาการก็ไปสอนอเลยแกก็บอกว่าเนี่ยการเอาอันนี้มา
อืม
อ๋อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ใช่แล้วการก็มีหลักฐานใช่
ลงบันทึกประจำวันไว้ เออ
บันทึกลงบันทึกประจำวันการไม่ได้เอาไปเลยนี่การก็ไปแวะไปสอนอลุมพินี
อ่า
เอาง่าย
อ๋อแล้ว
อ่า
ว่า
ได้เช็คไหมว่าทางทางทางฝั่งน้องที่เขาไปแจ้งความเรานี่คือเขาถอนหรือยังพี่กวางหรือว่าไง
การไม่รู้ค่ะ แต่ว่า
แต่เจ้าที่ก็ไม่ได้แจ้งพี่กวางพี่พี่การเลย
การถามตำรวจเขาบอกเขาแจ้งนะแต่การไม่รู้ว่าเหตุอะไรเพราะว่าตำรวจก็ยังไม่ได้เรียกอะไรเลย
อ่า อ๋อก็คือเรื่องนี้ก็คือยัง
อืม
ยังไม่มีการเรียก
ยังนิ่งไว้ก่อนยังไม่มีอะไรที่คือ
เขายังไม่มีเรียกอะไรคงคงอีกนานค่ะเพราะ
อืม
อืม
ว่าตามหลักฐานเนี่ย มันแจ้งไม่ได้หรอกเพราะการไปแจ้งไว้ก่อนไงการไม่ได้ลักทรัพย์
อืม
อืม
นึกออกไหม
อืม
คนลักทรัพย์อะไรจะบ้าเอางี้ไปหาไปหาตำรวจ
อ๋อ
อ
แล้วให้ตำรวจลืงบันทึกไว้
ม
อ๋อ
คือเจ้าหน้าที่รับ
ก็น่าจะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าฝั่ง
ทราบ
น่าจะเคลียร์
นู้นเขาเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนลักทรัพย์แต่เราเอาเอกสารบัตรประชาชนไปให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่เราเอา
ใช่ใช่
ว่าเราไม่ได้ เอาอะไรไปนะอ่าโอเค
ก็คืนนั้นไปเอาเสร็จกันก็ไปสอ
อ่า
อ๋อไม่ได้มีจงใจว่าจะยึดเก็บไว้ตามที่เขา
นอเลย
อ่าพี่พี่การขออนุญาตถามว่าตอนนี้น้องเสือกับ
โพสต์อ่าโอเค get ครับพี่พา
กับแฟนเขาเนาะน้องดีมหรืออะไรตอนนี้เขายังดีกันอยู่ไหมคะหรือว่า
การไม่รู้สถานะของพวกเขาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
อืม
เราจะคุยเฉพาะกับลูกเราเรื่องของเรากับลูกคือการไม่ให้ค่าคนอื่นอ่ะ
อืม อื
อืม
เออไม่ให้ค่าคนอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ก็คือคือคนเนี้ย
ม
ไม่
อ่าแล้วแล้วถ้าใน part ของที่เป็นคดีความกันยังมีอยู่ไหมครับกับ
อืม อืม
มี
นี่อ๋อ
แล้วเราจะมีการแบบว่าถ้าคุยกับน้องเสือแล้วมีการแบบว่าเออยกเลิกไปยุติไปอย่างนี้มันจะทำเป็นไปได้ไหมในอนาคตพี่การ
ไม่ไม่ถ้าเกิดเรื่องของคนอื่นก็เกี่ยวกับคนอื่นเราจะไม่เอาเรื่องนี้มาใส่กับครอบครัว
อืม
กับน้องเสือน้องกวางหรือว่ากับเสกกับอะไรอย่างเงี้ยการการแก้ไขเฉพาะของครอบครัวการให้มีความสุข
อืม อืม
ห้าคนพอ
อืม
แล้วปัญหาของการที่มีกับคนอื่นการก็ต้องไปเคลียร์ของการเองการก็จะไม่เอาน้องเสือเข้ามาเป็นประเด็นหรือเสกเข้ามาเป็น
อืม
ตัวละครให้มาเคลียร์หรืออะไรเงี้ยไม่เอา
อ่า ก็คือปล่อยให้เป็นตามกระบวนการกฎหมายไปเหมือนเดิม
อ
อืมและในส่วนขอืงหนังสือที่ก่อนหน้านี้ที่ที่เงินหายไปตรงนี้พี่การได้คุยกับลูกไหมครับหรือว่ายังไง
ม
ไม่คุยเพราะว่าการก่อนหน้านี้กันก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเสกกันก็บ่นก็จะทำงานหาเงินไปทำไมเนี่ยลูกก็ไม่มีเดี๋ยวพอตายไปนะก็ให้แต่ลอนดอนถ้าลอนดอนนั่นอีกไม่ใช่ให้สาธารณะเหรอเนี่ย <laughs> เออการก็บอกอย่างนี้แล้วการก็เลยบอกว่าการไม่ถามถึงเรื่องเงินเลยเพราะว่าการไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงินคืนหรืออะไรทั้งสิ้นแต่การต้องการที่จะเจอลูก
อืม อืม
อืม
พอการได้คุยกับลูกได้เจอกับลูกสมใจละการก็ถอนฟ้องหมด
อืม
ที่
อืม
อืม
การฟ้องสารพัดฟ้องเนี่ยคือต้องเจอสักอันเหรอวะ
อื
เนี่ยนึกออก
คือแก้
มอ่าเข้าใจเข้าใจก็คือก็คือเรื่องเงินไม่สำคัญเท่ากับเรื่องได้ลูกคืนกลับมา
ปะ ใช่
อยากเจอลูก
เออณวันนี้ก็สมใจ
ก็คือถ้าการการบอกพูดบ่อยนะกับเสกว่าเสกดูสิลูกไปอยู่อีกห้องนึงถ้าการไม่ได้เจอลูกสักสักทีเนี่ยมันก็ไม่มีทางดีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วเธอก็รู้การหาเงินเนี่ยการไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพราะว่าการแก่ละการก็มีแต่ซื้อให้ลูกให้ลูกใช่ป่ะแล้วคราวเนี้ยถ้าเกิดพ่อแม่ลูกมาเจอกันเองเนี่ยมันก็ต้องใจอ่อนมองหน้ากันมองตากันมันก็ต้องใจอ่อนมันผูกพันกันนึกออกไหมความสัมพันธ์เนี้ยแต่ถ้าเกิดแบ่งห้องกันอย่างเงี้ยยังไงมันก็ไม่ดีกันหรอก
อืม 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 อืม
อืม
เออแล้วตอนนี้เรื่องราวมันจบลงยังไงอะคะพี่การคะ
อันนี้
กับเรื่องปัญหาเอาเฉพาะใน
เรียกว่า happy ending ไหม
ครอบครัวเราก่อน
เรียกว่า happy ending ยังตอนนี้ครับ
เออ
ตอนนี้เรียกว่า happy ending แล้ว
อ่า
แต่ว่าในอนาคตเราก็ไม่คาดหวังอะไร
พอแล้วมั้ง
พี่การนะสะเทือนใจพี่การ
อ่ะเราไม่รู้ไงแต่สำหรับตัวพี่ตัวพี่ก็จะไม่เหวี่ยงละ
เขียน
อ่า
อืมอ่ะแล้วพี่การณวันนี้พอลูกกลับมาสองคนเราวิธีการเลี้ยงลูกเราเป็นไงเพราะเมื่อก่อนหน้านี้เราค่อนข้างที่จะให้ลูกอยู่ในกรอบแล้วต้องทำตามที่แม่
ไม่ไม่การไม่ได้ให้ลูกอยู่ในกรอบนะ
อยากให้ทำอ่า
การเนี่ยเป็นคนตามใจลูกหมดอยากทำอะไรก็ทำ
อืม
แต่ตอนเนี้ยการก็จะคือเขาอาจจะไม่ชอบที่การขี้เหวี่ยง
อืม
อืม
เออ
แล้วการไปขี้เหวี่ยงใส่คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เขาก็เห็นใช่ป่ะแต่มาเหวี่ยงใส่เขาไง
อ่
อืม
ไอ้เรื่องของเรื่
อ๋อ
า
องไปเหวี่ยงใส่เขาคนนี้กับคนนี้พอไล่เลี่ยกันก็เลยไปสองคนเลย
เออ
อ๋อแสดงว่าเราก็รู้ที่ไปที่มาลูกที่ออก
แล้ว
อืม
จากบ้านอ่า
อ่ะอย่างจากอย่างตอนที่ช่วงที่ผ่านมาระหว่างรอลูกเงี้ยได้มีเช็คตัวเองไหมพี่การว่าเฮ้ยเออเราเหวี่ยงน้อยลงไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย
ถามตัวเองอ่ะถามตัวเอง
เหวี่ยงน้อยลงกันไปดูโพสต์อยู่
เช็คโค้ดตัวเองไงที่โค้ดตัวเอง
ให้ไปดูโพสต์ โพสต์โพสต์ดูเบาลงโพสต์ดูเบาลง
แสดงว่าแสดงว่าระหว่างที่ลูกไม่อยู่บ้านเราได้กลับมาถามตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมลูกถึงออกไปต้องมีการถามตัวเองอย่างนั้นไหมครับ
เออ
การไม่ได้ถามตัวเองแต่การก็คิดแต่ว่าคือที่การโพสต์ไปมันโพสต์จากอารมณ์จริงไม่ได้เสแสร้ง
อืม
อืม
แล้วก็คนมาทำการก่อนกันถึงได้โพสต์ไปแบบนั้น
อืม
อืม
ถ้าคนไม่ทำการก่อนก็ไม่ใช่คนบ้าไปด่าชาวบ้านนึกออกไหม
อ่า
แล้วแล้วก็แบบว่า ตอนหลังๆคราวเนี้ยไม่ได้ละต้องให้ลูกเห็นว่าใจเย็น
อืม
อ่า
เดี๋ยวเผื่อเผื่อมา
เออ
อ่าซึ่งไออาการที่
ส่อง
แล้วอะไร
เราใจเย็นขึ้นนี่มันเกี่ยวกับยาไหมพี่การที่เรากินด้วยไหม
อาจจะนะคะ
ค่ะ
อืม
ยารักษาซึมเศร้าเนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้กินแล้วหนึ่งเดือน
ใช่ ไม่ได้กินหนึ่งเดือน
แล้ว
เพราะว่า
อืม
แล้วมันไม่ต้อง follow หรอพี่พี่การว่าแบบติดตามอะไรเออ
อย่างที่ไปหาหมอมาล่าสุดหมอว่ายังไงบ้างกับอาการ
ค่ะ
หมอเขาก็จ่ายแต่ยานอนหลับแล้วนะ
อ๋
อืมก็
ไม่จ่าย
อ
แสดงว่าดี
ยาซึม
แต่
ขึ้น
เศร้า
ยาซึมเศร้าคืองดไปเลย
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งแล้ว
เพราะการมีแฮร์รอดไง
อ่
เออเออแต่จ
อื
า
ม
ริงๆพี่การต้องต้องพบคุณหมออยู่เป็นประจำไหมฮะหรือว่า follow up
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
มีคุณหมอประเมินไหมเรื่องเรื่องสภาวะอารมณ์เราหรืออะไรคุณหมอว่าไงบ้าง
อ่า
ล่าสุด แกก็ให้แต่ยานอนหลับไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงเพราะ
อืม
มีถามคุณหมอว่าหนูดูเป็นคนขี้เหวี่ยงน้อยลงไหมหรืออะไรอย่างงี้มีไหมฮะ
การ ไม่กันรู้ตัวเอง
อ๋อ
จริงๆคุณหมอประเมินอาการไหมว่าเราอยู่ในระดับขั้นไหนขั้นในการที่แบบว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโทษทีนะครับเป็นไบโพล่าอะไรเงี้ยมีคุณหมอแจ้งไหมครับพี่การ
โอเค ที่แบบดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่แต่ว่า ก่อนหน้านี้เป็นซึมเศร้าแต่ไม่ได้เป็นถึงไบโพล่า
เออ
อืมอืม
ไบโพล่านะพี่เสกเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เอาเอาไม่ตามหลักกัน
เอ้ยมีถามมีถามพิเศษไหมพี่การว่าเป็นไงการแบบเช็ค feedback พอเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออ
สการดูแบบว่า soft ลงไหมดูเหวี่ยงน้อยลงไหมอะไรเงี้ยพี่เสกเขามี
เออ
comment เรื่องนี้ไหมฮะ
การรู้ตัวเอง
อ่า
อ๋อเหรอ
เพราะว่าการเนี่ย
คือเรา
วันวันตอนเนี้ยนั่งปลูกต้นไม้
อ่า
ร้อยกำไลหิน
อ่า
แล้วก็แบบว่าเล่นกับหมา
อืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยติดโซเชียล
เป็นกิจกรรมที่เราไม่เคยทำหมดเลยนะที่พูดมาเมื่อกี้
เออ
ไม่เคยทำเลยตั้งแต่เกิดมา
เออ ค่ะ
แล้วก็มาทำเยอะมาก
คือเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยใช่ไหมพี่สำหรับ
อ่า
ก็คือกลายเป็นมาร้อยนี่สนุกดี
รอบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ต้นไม้กันไปซื้อทุกอาทิตย์เลยมาปลูกเอง
อันนี้คือเป็นเป็นแฮชแท็กว่า
อืม
new new การ เป็นพี่การคนใหม่ละ
ไม่มันมันสนุกเอง
โอเค
อืม
แล้วก็เลยไม่ได้เล่นโซเชียลไง
อ่า
เห็นว่าหลังๆไม่ค่อยโพสต์
เออ
เพราะว่ามันไปปลูกแต่ต้นไม้กับร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
แสดงว่าปัญหาปัญหาของเราคือตอนนั้นเมื่อก่อนเราคือติดโซเชียลเกินไปมี
เออ
อ่า
อะไรก็โพสต์หมดทุกอย่างอย่างนี้ใช่ไหมพี่การ
โจทย์เยอะโจทย์
อ๋อ
อ่ะพี่การแล้วอย่างเรื่องเงินสี่แสนตอนนี้จับได้ยังคะเห็นบอกว่าจะ
อ่า
เขาใกล้จะจับได้แล้วนะคะอืมเพราะว่ารู้อะไรหมดแล้วก็กำลังตามจับก็น่าจะเร็วๆเนี้ยค่ะ
ออก อืม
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 เป็นคนใกล้ตัวไหมคะ
คนใกล้ตัวน่าจะมีส่วนกับกระบวนการเนี้ยค่ะ
อืม
อืมแล้ว
ทางเจ้า
ไม่ใช่ใส่
แล้วปลายทางเป็นใครคะพอพอจะรู้ยังคะว่า
รู้หมดแล้วค่ะ
อ่า
ว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คาดว่าจะได้
แต่พูดไม่ได้ตำรวจบอกอย่าพูดเพราะว่าเดี๋ยว
เสียรูปคดี
จับไม่ได้
อ๋อ
<laughs> นี่ก็พูดไปเยอะแล้วเนี่ย
โอเคแต่ว่าก็คือน่าจะได้จับได้เร็วๆนี้เนาะพี่การสี่แสน
หมอเอ้ยตำรวจว่า
เออ
อย่าให้ข่าวเพราะว่า
เดี๋ยวมัน
กลัวคลาดเคลื่อน
ตามยากเออเดี๋ยวจะตาม
กระทบ คดีเออ
เออเพราะว่าเขาเขารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไหวตัว
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
การก็เลยไม่รู้พูดไปอย่างเงี้ยมันจะไหวตัวหรือเปล่า
เออเออเออ อ่ะ พี่การแล้วสุดท้ายถ้าลูกๆจะแบบมีแฟนหรือมีความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่การโอเคไหมตอนนี้เป็นคุณแม่ที่ใจกว้างขึ้นไหม
เขาโตแล้วนะเขาก็สามารถมีแฟนมีความรักได้อืม
มันได้หมดเลยส่วน ได้ส่วนเลยส่วน
อืม
แต่แค่อย่าทิ้งพ่อแม่กับน้องก็พอ
อ่า
เออก็คือถ้าลูกรักใครเราก็รักด้วย
อ่า
ใช่
เออ
เพราะการเนี่ยรักเพื่อนของลูกรักแฟนของลูกทุกคนนะการ take care ดูแลด้วยตัวเองตลอด
อืม
อ่า
อ่า
อืม
แล้วอย่างนี้เราจะช่วยสแกนด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ให้เขาหาของเขาเอง
อื
อืม
ม
ถ้าเกิดเสือ return นี่พี่การรับไหวไหมคะ
ถ้าเกิดเขารู้จักปรับ หมายถึงว่าปรับ การกระทำหรือว่าปรับ ความคิดของตัวเขาเองอะ แล้วมาขอโทษเราอะเราก็รับได้
อ๋อหมายถึงหมายถึงดีมอะนะครับ
อืม
โอ้พี่การพี่การดูเหมือนปล่อยวางแล้วให้อภัยหมดทุกอย่างรอบด้านแล้วนะ
กลายเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
เออ
อืม
คือ
นี่การด่าด่าไปนะสองวันกันก็ลืมละ
อ่า
ดูด่าใครไปยังจำไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้าถ้าดีมเดินเข้ามาแล้วขอโทษขอขมาพี่การคือพร้อมจะยกโทษทุก
เออ
ใช่แล้วเขาก็ต้องปรับตัวว่าเขาจริงใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอื
คดีเลย อ๋อ อืม
ม
แล้ววันนี้มัน happy ending หมดความสุขของพี่การนะวันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ
การได้อยู่กันห้าคนพ่อแม่ลูก
อ่า
อื ม
อืม
ก็หลังจากนี้น่าจะไม่มีไม่มีหน้าหนึ่งแล้วเนาะพี่การเนาะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
แต่แต่พี่การเคยคุยกับเสือไหมคะว่าเออถ้าเกิดดรีมแบบมาขอโทษแล้วแบบจะให้อภัยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่กับการเอาเฉพาะห้าคนก่อนการยังไม่เอาคน
อืม
เอาทีละอย่าง
เอาคนนอก
นอกใช่เอา
เอาทีละอย่าง
เอาคนในบ้านก่อน
นี่เพิ่งเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกวันที่ยี่สิบเอ็ด ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยเอาทีละ
อืม
step
แล้วศาลนัดรอบหน้าเห็นพี่การบอกมิถุนายนนี่คือยังมีนัดอยู่ใช่ไหมหรือว่ายกเลิกเลย
ก็คือวันนั้นน่ะ
เจ็ดเมษา
ศาลลงบัลลังก์ไปแล้วเคลียร์กันไม่ได้ศาลเลยนัดรอบ
อ่า
ถ้าเขาจะ
หน้ายี่สิบแปดมิถุนา
แต่พอเคลียร์กันได้เสร็จแล้วค่อยไปถอนฟ้อง
ถ้าจะรีเทิร์นไปหาดีมก็ได้แต่ว่า
คือว่าวันนั้นศาลเลิกไปแล้วใช่ไหมหมดเวลา
ต้องปรับตัว
เออ
แล้วการดันไปกอดกวางหลังจากนั้น
อ่า
แล้วไปเคลียร์ตอนหลังจากศาลกลับ
แล้วก็เลย ก็เลยดีกันเพราะอยู่กับพ่อแม่ลูกไง
อ่า
แล้วต้องไปตามนัดอีกไหมฮะหรือว่าไม่ต้องไปแล้วถ้าถอนก็ต้องไป
ก็ต้องไป ก็ต้องไปถอนคดีนั้นไง
วันนั้นเลยใช่ไหมยี่สิบเท่าไหร่นะพี่กัน
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมิถุนา
ยี่สิบแปด
ก็ต้องไปถอนคดีที่อยู่ค้างอยู่กับศาลวันนั้นไง
เจอกัน
ฮะ
อย่างนี้คือตอนนี้คือเสือก็เดินสายกับคุณพ่อปกติเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ใช่ฝากด้วยนะคะ
อ๋อ
อืม